พันครับได้มา
ตัวนี้แม่พันธุ์น้องลุงเพชร
ครับ ครับหงฟ้า
เป็นเป็น
เป็นลูกทองตีนโตกับแม่บุญมาก
อ๋อ
ไอ้เนี่ยครับ
ครับ
หงฟ้า
โอ้สูงใหญ่มากแล้วลุงเนาะ
ครับ
อันนี้ลูกลูกของเขาใช่ไหมพี่ลุง
ลูกเขาครับเนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ยลูกเขาไงเลย
อืม อันนี้ตัวเมียเนาะ
ครับตัวเมีย
มีเจ้าของยังครับตัวนี้
อ๋ออย่างครับอย่างครับเพราะว่าที่ลุงคัดคัดไว้
ยัง โอ้ตัวนี้คัดไว้ใช่ป่ะ
ครับคัดไว้
โอ้ครับ ผิวเหลืองสวยมากเนาะพี่ว่า
ถ้า ถ้ามีเสียพร้อมชอบชอบนะก็พร้อมแบ่งได้เหมือนกันแล้ว
ครับ เท่าไหร่ครับประมาณเท่าไหร่ตั้งไว้
ก็อันนี้ต้องมาคุยกันนะครับ
<laughs>
<laughs> ต้องคุยกันเรื่องราคานี่ก็มันไม่แน่นอนนะครับ
อ่าครับ
ครับ
แต่ต้องขั้นต่ำเนี่ยต้องโลขึ้นอยู่แล้วใช่ลุงเออ
ครับเป็นโลครับ
อ่ะตัวนี้ เขาลูกของลุงเพชรนะครับ
กับแม่หงฟ้า
แม่หงฟ้าเนาะ
ครับ
ครับ เป็นไอ้น้องแม่หงฟ้าก็เป็นน้องของ
เป็นน้องลุงเพชรแต่ว่าคนละพ่อครับ
น้องลุงเพชร อืมคนละพ่อ
เป็นพ่อ เป็นพ่อทองติโต
ครับ
หงฟ้าเนี่ย